หากเราย้อนเวลากลับไปในช่วงก่อนที่มนุษย์จะถือกำเนิดขึ้น ก่อนที่โลกจะก่อตัว ก่อนที่ดวงอาทิตย์จะได้ลุกเป็นไฟ ก่อนที่แสงจะเริ่มเจิดจรัส ณ ที่แห่งนั้นเราเรียกว่า Big Bang ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นมันเกิดขึ้นมานานแล้วกว่า สิบสามจุดแปด พันล้านปี แล้วอะไรล่ะที่ถือดำรงอยู่มาก่อนหน้านั้น ในเรื่องนี้นักวิทยาศาสตร์หลายท่านต่างก็เชื่อว่าก่อน Big Bang จะถือกำเนิดจักรวาลของเรามีแต่เพียงความว่างเปล่า ก่อนที่นาฬิกาจะเริ่มเดินทันใดนั้น Big Bang ก็เกิดขึ้น และแนวคิดที่ว่าจักรวาลถือกำเนิดขึ้นมาจากความไม่มีอะไรเลยก็บ่งบอกได้เป็นอย่างดีว่าแท้จริงแล้วเราไม่ได้เข้าใจอะไรเลยว่าก่อนการมาของ Big Bang หน้าตาของพวกมันนั้นเป็นเช่นไร พวกมันก่อตัวขึ้นมาจากอะไร แล้วทำไมมันถึงได้สร้างจักรวาลของเราขึ้นมา เพราะเรื่องนี้มันอยู่เลยออกไปจากขอบเขตในทางวิทยาศาสตร์ของเราที่จะตระหนักได้จริงๆ แต่ก็มีนักวิทยาศาสตร์อยู่เป็นจำนวนไม่น้อยที่ไม่เห็นด้วยว่าจักรวาลของเราได้ถือกำเนิดขึ้นมาจากความว่างเปล่า และก็มีการตั้งทฤษฎีว่าก่อนที่ Big Bang จะถือกำเนิดขึ้น ณ ขณะนั้นจักรวาลของเรามีทั้งมวลและพลังงานที่ถูกบีบอัดเอาไว้อย่างเหลือเชื่อจนไม่อาจประเมินค่าได้ นักวิทยาศาสตร์เรียกสิ่งนี้ว่าเมล็ดพันธุ์แห่งจักรวาลใหม่ The Seed of New Universe โดยเมล็ดพันธุ์นี้จะมีขนาดที่เล็กกว่าอนุภาคที่เราสังเกตเห็นได้ในปัจจุบันหลายล้านล้านเท่า ก่อนที่มันจะถูกกระตุ้นและขยายตัวออกมาอย่างรวดเร็ว อันก่อร่างสร้างทุกสิ่งดังที่เราได้ประจักษ์ ไม่ว่าจะเป็นกาแล็กซี่ ระบบสุริยะ ดาวเคราะห์ และสิ่งมีชีวิต ดังนั้นถ้าเราจะเรียกเมล็ดพันธุ์แห่งจักรวาลนี้ว่า คืออนุภาคพระเจ้า ก็ดูจะเข้าท่ากว่า และจากคำถามที่ว่าแล้วเมล็ดพันธุ์นี้มันถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างไร ในคำถามนี้นิโคเดม พอพลาสกี้ นักฟิสิกส์ปริญญาเอกแห่งมหาวิทยาลัยนิวเฮเวนก็ได้ออกมาให้ความเห็นว่าเมล็ดพันธุ์แห่งจักรวาลของเราถูกหล่อหลอมขึ้นมาจากสภาพแวดล้อมที่สุดขั้วและรุนแรงอย่างถึงที่สุดในธรรมชาติทั้งหลายทั้งปวง ซึ่งสภาพแวดล้อมเช่นนี้จะสามารถพบเห็นได้แต่ภายในหลุมดำ พหุจักรวาลแบบยกกำลัง สิ่งสำคัญที่จะต้องรู้ก่อนที่เราจะไปไกลกว่านั้น โดยในช่วง สองสาม ทศวรรษที่ผ่านมา ก็มีนักฟิสิกส์เชิงทฤษฎีหลายท่านเชื่อว่าเอกภพไม่ได้มีเพียงแค่แห่งนี้เพียงแห่งเดียว ซึ่งเราอาจกำลังอยู่ในผลรวมของจักรวาลที่มีอยู่เป็นจำนวนอนันต์ โดยแต่ละจักรวาลก็จะมีวิถีของการดำรงอยู่เป็นของตัวเอง อย่างไรก็ตาม ในเรื่องที่ว่าจักรวาลของเรากำลังเชื่อมโยงอยู่กับจักรวาลอื่นๆ ในเรื่องนี้ก็ยังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่ และยังไม่สามารถพิสูจน์ได้อย่างสมบูรณ์ แต่มีหนึ่งแนวคิดที่น่าสนใจก็คือ เมล็ดพันธุ์แห่งจักรวาลนี้จะคล้ายกันกับเมล็ดพืช ซึ่งเป็นวัตถุที่ถูกอัดแน่นเต็มไปด้วยพลังงานอยู่ภายในเปลือกแข็ง ที่รอคอยวันถูกกระตุ้นให้เบ่งบาน สิ่งนี้เหมือนกับคำอธิบายของสิ่งที่เกิดขึ้นภายในหลุมดำ หลุมดำโดยทั่วไปนั้นถือกำเนิดขึ้นมาจากวาระสุดท้ายของดาวฤกษ์ ครั้งเมื่อมันได้เผาผลาญเชื้อเพลิงไปจนหมด เมื่อนั้นใจกลางของดาวก็จะยุบตัวลงมากลายเป็นหลุมดำ โดยแรงโน้มถ่วงจะดึงทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาหากัน และทำให้เกิดเป็นอุณหภูมิที่สูงขึ้น มามากถึงแสนล้านองศา จนทุกอะตอมได้ถูกทุบออก แม้กระทั่งอิเล็กตรอนก็ยังถูกบดขยี้ และหลังจากนั้นทุกสิ่งก็ได้มารวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียว เมื่อถึงวาระสุดท้ายของดวงดาวนี้ มันจะกลายสภาพไปเป็นหลุมดำ ที่แรงโน้มถ่วงของมันจะมีค่าเป็นอนันต์ จนแม้แต่แสงก็ไม่อาจเล็ดลอดออกมาได้ โดยขอบเขตระหว่างภายในกับภายนอกของหลุมดำ เราจะเรียกมันว่า ขอบฟ้าเหตุการณ์ ซึ่งหลุมดำบางดวงก็มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์หลายล้านเท่า หลุมดำบางแห่งอาจมีมวลมากกว่านั้นนับพันล้านเท่า ที่ปัจจุบันเราสามารถพบเห็นมันได้ อยู่ทุกใจกลางของกาแล็กซี่ ไม่เว้นแม้แต่ภายในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเรา ถ้าเราได้ใช้ทฤษฎีของไอน์สไตน์มาทำนายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในหลุมดำก็จะพบว่า ณ ใจกลางของหลุมดำมันคือจุดของความหนาแน่นที่ไม่รู้จบและมีขนาดเล็กมากที่เรียกว่าภาวะเอกฐาน ซึ่งเป็นค่าไม่รู้จบแบบไม่ปกตินักที่จะสามารถพบเจอได้ในธรรมชาติ แม้ทฤษฎีของไอน์สไตน์จะได้สร้างความมหัศจรรย์ในการคำนวณมาแล้วนับไม่ถ้วน แต่ถึงกระนั้นทุกอย่างก็พังทลายลงมาเมื่อต้องเผชิญหน้าเข้ากับเหตุการณ์ภายในหลุมดำ หรือจุดกำเนิดของจักรวาล โดยในเรื่องของภาวะเอกฐานนี้ ดอกเตอร์โพพาวสกี้ได้ให้ความเห็นเอาไว้ว่า มวลสารภายในหลุมดำ เมื่อถึงจุดจุดหนึ่ง พวกมันจะไม่สามารถถูกบดขยี้ได้อีกต่อไป สิ่งนี้เขาเรียกมันว่า เมล็ดพันธุ์ที่มีขนาดเล็กอย่างไม่น่าเชื่อ และมีน้ำหนักมากกว่าดวงอาทิตย์นับพันล้านเท่า แต่มันดูไม่เหมือนกับซิงคูลาริตี้สักเท่าไหร่ โดยหลุมดำจะมีการหมุนตัวที่เร็วอย่างบ้าคลั่ง และมีความเป็นไปได้ว่าค่านั้นจะเข้าใกล้กับความเร็วแสงมากๆ และด้วยแรงหมุนนี้นี่เองจึงได้สร้างแรงบีบอัดอันมหาศาล โดยสรุปก็คือ ภายในใจกลางของหลุมดำนั้น มันไม่ได้เพียงแต่จะเล็กและหนักอย่างสุดขั้วเท่านั้น แต่พวกมันยังหมุนอีกต่างหาก ซึ่งในจุดนี้จะไม่แตกต่างอะไรกันกับณช่วงเริ่มแรกของจักรวาล ทันใดนั้นทุกอย่างมันก็ระเบิดขึ้น จนก่อให้เกิดกลายเป็นบิ๊กแบงขึ้นมา หรือตามที่ดอกเตอร์พอพาวสกี้ได้เรียกมันว่า Big Bounce หรือการดีดกลับคืน ในอีกความหมายก็คือ หลุมดำก็เปรียบดังกับท่อน้ำที่มีประตูออกเพียงทางเดียวของระหว่างทั้งสองจักรวาล ซึ่งนี่ก็หมายความว่าถ้าเราตกลงไปสู่หลุมดำที่อยู่ณใจกลางของทางช้างเผือก ให้สมมติว่าเราจะไม่ถูกบดขยี้จนอะตอมแหลกสลายไปเสียก่อน เมื่อนั้นเราก็จะไปโผล่ยังอีกด้านหนึ่งของจักรวาลอย่างน่าอัศจรรย์ใจ ที่จักรวาลอื่นนั้นมันไม่ใช่ภายในจักรวาลของเรา ดังนั้นหลุมดำจึงมีหน้าที่ที่เหมือนกันกับเป็นเส้นทางเชื่อมต่อไปยังจักรวาลแห่งใหม่ และทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับเรายังไงและจะส่งผลต่อจักรวาลของเราเช่นไร ในคำถามนี้ก็สามารถตอบได้ว่าจักรวาลอื่นๆนั้นเป็นผลพวงมาจากการถือกำเนิดขึ้นมาของจักรวาลเรา และจักรวาลของเราก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมาจากจักรวาลก่อนหน้า หรือจะเรียกได้ว่าเป็นจักรวาลแม่ก็ได้ ซึ่งจะพูดเต็มๆก็คือจักรวาลของเราได้ถือกำเนิดขึ้นมาจากเมล็ดพันธุ์ที่ได้ถูกสร้างขึ้นมาภายในหลุมดำของจักรวาลแม่อันนำไปสู่การเกิดกลายเป็น Big Bounce ขึ้นเมื่อ สิบสามจุดแปด พันล้านปีที่แล้ว ดังนั้นแม้ว่าจักรวาลของเราจะได้ขยายตัวออกมาอย่างมากแล้วก็ตามนับจากจุดเริ่มต้นแต่เราก็ยังคงถูกซ่อนเอาไว้ให้อยู่แต่ภายในหลุมดำภายใต้ขอบฟ้าเหตุการณ์ที่ไม่มีวันไปถึงได้ ข้อมูลที่จะถูกนำเสนอต่อไปนี้เป็นข้อมูลถามตอบในชื่อเรื่อง Is the Big Bang a Black Hole ที่ได้ถูกเรียบเรียงเอาไว้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด โดยคุณฟิลิป กิฟส์บนเว็บไซต์ แมทเดฟ ดอท ยู ซี อาร์ ดอท อี ดี ยู ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยของภาควิชาคณิตศาสตร์ ณ มหาวิทยาลัยแห่งแคลิฟอร์เนีย ริเวอร์ไซด์ ทำไมเอกภพจึงไม่ยุบตัวลงมากลายเป็นหลุมดำในตอนเริ่มแรก บางคนอาจจะเคยสงสัยว่าทำไมบิ๊กแบงถึงไม่กลายเป็นหลุมดำเลยตั้งแต่แรก ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นมันมีความหนาแน่นของสสารในเศษเสี้ยวของวินาทีแรกที่สูงกว่าที่พบในดาวฤกษ์ดวงไหนๆ อย่างไรก็ตาม พฤติกรรมของบิ๊กแบงนั้นต่างจากภาวะเอกฐานทั่วไปที่เรารู้จัก เพราะมันทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม และเลือกที่จะหลีกเลี่ยงการติดอยู่แต่ภายในหลุมดำที่มันก่อ ซึ่งมันผิดธรรมชาติเป็นอย่างยิ่งของปริภูมิที่ใกล้กับภาวะเอกฐาน แล้วสิ่งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร คำตอบสั้นๆก็คือ ที่บิ๊กแบงหนีออกมาจากภาวะเอกฐานนั้นก็เพราะมันกำลังขยายตัวอย่างรวดเร็วในช่วงต้นและช้าลงหลังจากนั้น ปริภูมิสามารถแบนราบได้ แม้ปริภูมิเวลาจะไม่แบนก็ตาม โดยความโค้งของอวกาศนั้นมาจากส่วนของเวลาในเมทริกซ์ Space-Time ซึ่งใช้วัดการชะลอตัวของการขยายตัวของเอกภพ ดังนั้นความโค้งทั้งหมดของกาลอวกาศจึงมีความสัมพันธ์กันกับความหนาแน่นของมวลสาร อีกทั้งคำตอบของชวาร์ซชิลด์ในสมการความโน้มถ่วงนั้นคงที่ นี่จึงแสดงให้เห็นถึงข้อจำกัดของความหนาแน่นในมวลสารได้ ก่อนที่มันจะยุบตัวลงมากลายเป็นหลุมดำ ดังนั้นขีดจำกัดของชวาร์ซชิลด์จึงไม่สามารถใช้การได้กับสสารที่กำลังขยายตัวอย่างรวดเร็ว ดังเช่นที่เกิดขึ้นกับ Big Bang สรุปก็คือพฤติกรรมของ Big Bang นั้นมันแตกต่างไปจากสิ่งที่เกิดขึ้นกับหลุมดำอย่างชัดเจนนับตั้งแต่แรก อะไรคือความแตกต่างระหว่างแบบจำลอง Big Bang กับหลุมดำ แบบจำลองมาตรฐานของ Big Bang นั้นมาจากคำตอบของสมการสนามความโน้มถ่วงในทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปที่ค้นพบโดย อเล็กซานเดอร์ ฟรีดมัน ฮาร์เวิร์ด โรเบอร์สัน และอาร์เธอร์ เจฟฟรีย์ วอลเกอร์ ในชื่อแบบจำลอง ฟรีดมัน โรเบอร์สัน วอลเกอร์ หรือ เอฟ อาร์ ดับเบิลยู เพื่อมาอธิบายถึงรูปร่างของจักรวาลทั้งแบบเปิดและแบบปิด ในช่วงเริ่มแรกของจักรวาลตามแบบจำลอง เอฟ อาร์ ดับเบิลยู ก็พบว่าจักรวาลของเราเคยอยู่ในภาวะเอกฐานมาก่อน ก่อนที่จะถูกแทนที่ด้วย Big Bang ซึ่งหากเรากลับไปดูหลุมดำก็จะพบว่ามันมีภาวะเอกฐานอยู่จริง ซึ่งเป็นภาวะเช่นเดียวกับณจุดเริ่มต้นของจักรวาล อีกทั้งพฤติกรรมของแสงที่ไม่สามารถหนีออกมาได้จากจักรวาลแบบปิดนี้ ก็ยังเป็นคำจำกัดความพื้นฐานของหลุมดำเช่นกัน และความแตกต่างของทั้งสองคืออะไร เพื่อให้เห็นถึงความแตกต่างอย่างชัดเจน ก็สามารถอธิบายได้ว่า ภาวะเอกฐานของ Big Bang ตามแบบจำลองของ เอฟ อาร์ ดับเบิลยู นั้น จะตั้งอยู่ในอดีตของเหตุการณ์ทั้งหมดในจักรวาล ในขณะที่ภาวะเอกฐานของหลุมดำจะตั้งอยู่ในอนาคตของเหตุการณ์ และจากการศึกษาสมการสัมพัทธภาพทั่วไปดั้งเดิมก็พบว่า หลุมขาวไม่ควรมีอยู่จริง เพราะพวกมันไม่สามารถถูกสร้างขึ้นมาได้ด้วยเหตุผลเดียวกัน เหตุผลก็คือ หลุมดำไม่สามารถถูกทำลายได้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะคงอยู่ตลอดไป เพราะมันสามารถสูญเสียมวลและหายไปได้ผ่านการแผ่รังสีฮอว์กิง แต่แบบจำลองมาตรฐาน Big Bang เอฟ อาร์ ดับเบิลยู นั้นจะแตกต่างจากหลุมขาว ซึ่งตามนิยามของหลุมขาวโดยทั่วไปแล้ว ขอบฟ้าเหตุการณ์จะทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับขอบฟ้าเหตุการณ์ของหลุมดำ นั่นก็คือจะไม่มีสิ่งใดสามารถผ่านเข้าไปสู่ขอบฟ้าเหตุการณ์ของหลุมขาวได้ เช่นเดียวกันกับการที่ไม่มีสิ่งใดสามารถหนีออกมาได้จากขอบฟ้าเหตุการณ์ของหลุมดำ และนี่จึงเป็นคำจำกัดความอย่างง่ายของหลุมขาว ความแตกต่างที่แท้จริงก็คือ แบบจำลอง เอฟ อาร์ ดับเบิลยู นั้นจะทำในสิ่งที่แตกต่างไปจากประเภทของขอบฟ้าเหตุการณ์ทั้งในหลุมขาวและหลุมดำ โดยด้านนอกของขอบฟ้าเหตุการณ์ของหลุมขาวนั้นจะมีเส้นโลก หรือ World Line ที่สามารถย้อนกลับไปสู่อดีตได้อย่างไม่ตายตัว และจะไม่พบเจอเข้ากับภาวะเอกฐานใดๆของหลุมขาว ในขณะที่แบบจำลองมาตรฐาน Big Bang เอฟ อาร์ ดับเบิลยู นั้น เส้นโลกของจักรวาลวิทยาทั้งหมดจะมีจุดเริ่มต้นขึ้นมาจากภาวะเอกฐาน สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ หากคุณผู้ชมท่านใดมีข้อคิดเห็นหรือข้อมูลเสริมจากนี้ยังไงแล้วก็สามารถแนะนำหรือเข้ามาร่วมพูดคุยกันได้เลยที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างของวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไว้มาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้า โชคดีครับ